วัสดุที่ใช้สร้างคอยล์เย็นนะครับ ก็เหมือนกับ ตัวคอนเดนเซอร์ที่ระบายความร้อนด้วยอากาศเลยแหละนะครับ ก็จะมีอลูมิเนียมฟินนะครับ ก็จะมีฟินที่ทำจากอลูมิเนียมเนี่ย เชื่อมต่ออยู่บน คอยล์ที่เป็นท่อทองแดงนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบที่พบเห็นบ่อยที่สุดนะครับ สำหรับ ใช้กับสารทำความเย็นในกลุ่มฮาโลคาร์บอนนะครับ แล้วก็ จะเป็น ท่อนะครับที่ทำจากสเตนเลสสตีลนะครับหรือว่าทำจากอลูมิเนียมนะครับสำหรับสารทำความเย็นแอมโมเนียนะครับ ก็อย่างที่เราเรียนกันมานะแอมโมเนียมันก็มีฤทธิ์กัดกร่อนเยอะนะครับ ก็ไม่ สามารถใช้กับทองแดงได้นะต้องใช้กับสเตนเลสเป็นหลัก เกล็ดน้ำแข็งนะครับ frost นะครับหรือว่า น้ำที่ condense นะครับน้ำที่มันควบแน่นเป็นหยดนะก็อาจจะเกิดขึ้นบน ผิวของฟินนะครับ แล้วก็ จะต้อง ระบายทิ้งนะครับต้อง drain ทิ้งไปนะครับ ทีนี้เพื่อให้สามารถ drain น้ำ ที่เกาะอยู่บนฟินออกไปได้เนี่ย นั้นฟินน่ะมันก็จะต้องอยู่ในแนวดิ่งเนาะ อยู่ในแนวดิ่งแล้วก็ อากาศก็จะต้อง วิ่งผ่านในแนวระนาบนะในแนวนอนนะครับ แล้วตัวถาดระบายน้ำถาดรองน้ำ drain tray เนี่ย ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวไปดู รูป 7.1 นิดนึง ก็เนี่ยครับเราก็จะเห็นว่าฟินนะมันก็จะเป็นแนวดิ่งเนาะ แล้วก็ ลมมันก็จะวิ่งผ่านในแนวนอนเนี่ยวิ่งผ่านไปนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นถาดรองน้ำเนาะ แล้วก็จะมีการระบายน้ำทิ้งไปนะครับ อันนี้ก็เป็นใจความของย่อหน้าเมื่อกี้นะครับ